โค้ดนี้มีที่พี่บอมโค้ดเดียวนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้กับเกม Free Fire นะครับ วันนี้ก็มีโค้ดมาแจกแล้วก็มีอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยละกัน จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ บอกเลยนะครับ กล่องสุ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้า ไอ ที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
skin ปืนแน่นอนนะครับผมทุกคนนะครับมา จะสุ่มนะครับ จะสุ่มให้จะเป็น skin ปืนจะมีของเอาเป็นว่าคือรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นอะไรเนาะโอเคนะครับมาหนึ่งคนต่อหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับผมจึ๊ก ตามนี้เลยนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับหนึ่งโค้ดเท่านั้นต่อหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมจะแจกแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนี้มีโค้ดอิชิตันด้วยนะครับ ใครที่แบบอยากได้ก็อยู่ได้ละด้านล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่บอแปะไว้ให้ละเนาะเมื่อเช้าลืมนะครับผมก็แปะให้คลิปนี้ดีกว่านะครับผมเนาะตามนั้นเลยนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ยังมีกันอยู่นะครับ อย่างเช่นกิจกรรมที่พี่บอมบอกไปแต่เช้านะ ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสกา ของดีๆจะหมดแล้วนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็ใครได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็บอกพี่บอมหน่อยละกันนะครับผมเนาะแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะโอเคแล้วก็ใครได้โค้ดก็บอกกันหน่อยนะครับสำหรับโค้ดทั้งโค้ดในคลิปแล้วก็โค้ดอิชิตันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บอมนะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook ไว้ด้วยที่แชร์คลิปนี้นะครับเพราะว่าพี่บอมจะสุ่มแจกเพชรแล้วนะครับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนาะวันละประมาณหกสิบแปดเพชรประมาณร้อยเพชรนี่แหละนะครับตามนี้เลยนะครับพี่บอมจะทยอยสุ่มแจกเพชรบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะก็จะเริ่มทยอยแจกให้นะครับนะครับผมเนาะสำหรับใครที่แบบมาดูนะครับเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอมมีประมาณนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้พี่บอมมีประมาณนี้ครับบ๊ายบายเย็บๆทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ